สวัสดีครับผมนายไชยวัฒน์ ฮุยทา
สวัสดีครับผมนายทศพร เนตรแสงสี
เงื่อนไขการทำงาน เมื่อเริ่มสตาร์ทการทำงาน กด เอ็กซ์ หนึ่ง มอเตอร์ไฟฟ้า วาย หนึ่ง ทำงาน กดสตาร์ท เอ็กซ์ สอง ทำให้มอเตอร์ไฟฟ้า วาย สอง ทำงาน มอเตอร์จะทำงานเรียงตามลำดับ เอ็ม หนึ่ง ทำงานก่อน เอ็ม สอง เสมอ
ต่อเลย
เมื่อต้องการหยุดทำงาน กด เอ็กซ์ สาม มอเตอร์ไฟฟ้า วาย สอง หยุดทำงาน กด เอ็กซ์ สี่ มอเตอร์ไฟฟ้า วาย หนึ่ง หยุดทำงาน
รอก่อนนะ อ่านอันนั้นเลย
มอเตอร์จะหยุดทำงาน เรียงกันตามลำดับ วาย สอง หยุดทำงานก่อน วาย หนึ่ง เสมอ
ต่อเลย
เมื่อเกิดการโอเวอร์โหลดของอุปกรณ์ตัวใดก็ตาม วงจรจะหยุดทำงานทั้งหมด แค่นี้เหรอ?